Good morning ทุกคนนะคะ จะพาไปรู้กันว่าวันเสาร์ที่จะวุ่นวายมากไอทำอะไรบ้าง
ตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนหลับจะสะพรึงมากตลอดเวลา
โชว์เฉียวปรึงปรังสะพรึงสะพรัง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน สนุกมากๆเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Eyestyles Good morning ทุกคนนะคะ วันนี้ไอมาหน้าสดแล้วเราจะพาไปรู้กันว่าวันหนึ่งไอทำอะไรบ้างกับวันเสาร์ที่ค่อนข้างจะวุ่นวายมากนิดนึงของไอนะคะ ก่อนอื่นไอขอแต่งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเช้านี้จะไปร้องเพลงที่ Rustic Market นะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นลุคนี้เบาๆใสๆ เพราะว่าตอนนี้ไปร้องเพลงเช้าเนาะเรายังแต่งหนักหน่วงมากไม่ได้ ต่อไปอาจจะไปเลือกต่างหูเข้าชุดกัน นี่ เลือกคู่นี้มาเลย Eyestyles สั่งทำพิเศษเลยนะเนี่ย เจ้าของร้านอุตส่าห์ขึ้นให้ เจ้าของร้านใจดีมาก ก็ให้ราคาปกติไม่ได้คิดราคาพิเศษทั้งๆที่ไออ่านสั่งแค่อันเดียว เก๋ไก่มาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ตลาด แล้วก็ดูบรรยากาศตอนที่ไอร้องเพลงกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลย ไป
Or write down your name and telephone number. Please wear the face mask. Thank you very much for your cooperation.
ทุกคนตอนนี้ไอเข้ามาในตลาดแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันว่าบรรยากาศตลาดเป็นยังไง แล้วก็บริเวณที่ไอร้องเพลงเป็นยังไงนะจ๊ะ เราจะเติมพลังกันด้วยชาเย็นแก้วใหญ่ๆเลยนะคะ เช้านี้ถ้าไม่มีชานี่คือพลังจะหมดแน่ๆ <laughs>
วันนี้มือกีตาร์เป็นแฟนพี่บอยเหรอ
เจอสาวๆและหนึ่งลุงเลย <laughs> เย้เป็นไงคะเช้านี้
ง่วงค่ะ
<laughs> อันนี้กินอะไร
และนี่คือ อเมริกาโน่ double shot ไม่หวาน คั่วกลาง ราคา 50 บาท ทำหกไปหนึ่งแก้วเมื่อกี้
อ๋อ
ซื้อใหม่มาอีกแก้ว
โอ้ย เขาบอกว่าคิด20 บาทพออ๋อ
ได้ส่วนลดเหลือแค่ 20 บาท
แก้วที่สามอาจจะเหลือ10 บาท
วันนี้น้องบุ๊กลินมาว้ายว้ายจะหงายท้อง วันนี้น้องบุ๊กลินมาในลุคเรนโบว์นะทุกคน
เราเป็นเรนโบว์หนึ่งวัน
เดี๋ยวเรารอดูตอนบรรยากาศตอนที่เราเปิดหมวกวันนี้ฝนไม่ตกแล้วก็ได้เปิดหมวกตรงกลางลานแล้วด้วย ยังไงแวะมาเที่ยวหาพวกเราได้นะคะ
อะไร จะหายอะไร
ขอประโยคเมื่อกี้อีกรอบ
ทุกคน เมื่อกี้พี่เมบีบอกว่าแกไปเรียนลิฟต์ขนตา เพราะอะไรนะคะ
เพราะว่าอกหักอะ ผู้ชายทิ้ง
ก็เลยไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำเลยหาอะไรทำเลยคิดว่ามันควรจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ตัวเองดีขึ้นคือสวยขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็เลยไปเล็บขนตาอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
ขายของเร็วขายของ
มันมี story นะคะ
รับทำไหมคะ
อยากขนตาแบบนี้ไหมคะ ปกติอ่ะมันก็จะไม่ขนาดนี้อารมณ์เหมือนแบบตื่นมาก็สะพรึงอยู่อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ถ้าไม่ตกใจตัวเองนะนี่ตกใจตอนแรกอะพี่บอย
เปิดมาก็อย่างเงี้ย
ตกใจ ไม่คุ้นหน้า อยากสวยทักมาเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ขายเก่ง
ไปนะคะ อยากสวยทักไปนะคะ ลิปขนตาในราคา ถูกๆ ตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนหลับขนตาจะสะพรึงตลอดเวลา
อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดยังไง อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหนวันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ช่วงแรกกำลังเดี๋ยวไปพักเบรกไปกินข้าวพาบุ๊กลินไปกินข้าวไก่อบแป๊บ เป็นไงคะเบรกแรก
ง่วง
ข้างบนล่ะคะ
บายสบาย
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าร้านข้าวที่นี่น่ากินแค่ไหนนะคะ
ค่ะจริงจังเลยตอนนั้นไม่ไหว
น้องร้อง
เออแรงมาก
เห็นแล้วหิว
น้องบอกว่าแคนฟัน
โอเค
นะคะ
โอ้ย
หิว
โตต้องให้เยอะๆ
โอ้ เสร็จแล้วเรียบร้อยกับภารกิจการร้องเพลงของพวกเรานะคะ อย่า โอ้ขาวจังวะ ทำไมต้องขาวขนาดนั้นอะ
เราเป็นผีไง
อย่าเสร็จภารกิจนะคะ เรากำลังจะแว้นกลับบ้านดูสารพัดข้าวของนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวกลับไปนอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันต่อนะจ๊ะ บายบายสองคน บายบายแล้วเจอกัน ทุกคนตอนแรกว่าจะกลับบ้านไปงีบนะคะ แต่ว่าสรุปสุดท้าย ออกมากินข้าวกับเขาคนนี้ <laughs> ออกมาข้างนอกเพราะอากาศมันร้อนมาก ออกมาหาแอร์เย็นๆ มาตากแอร์ในห้างไปกินข้าวไปหาเครื่องดื่มเย็นๆ อะไรเย็นๆ กินในห้างกันเผื่อว่าจะรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆ จริงๆเลย วันนี้เราจะไปห้างไหนกันคะ
กาดสวนแก้ว
จะไปกาดสวนแก้ว กาดสวนแก้วนี่คือเป็นห้างที่โคตรจะคลาสสิกเลยนะสำหรับชาวเชียงใหม่ แล้วตอนนี้เขาก็ปรับปรุงโซนข้างล่าง แล้วก็ปรับปรุงโซนด้านบนด้วยเนาะ ตรงโซนโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดชอสเต็กคือขยายพื้นที่แล้วนะ หลังจากที่รอมาเนิ่นนานว่าเมื่อไหร่จะขยายพื้นที่สักทีในที่สุดเขาขยายพื้นที่แล้วจ้า ตอนนี้ไอ้ถอดต่างหูออกไปแล้ว เพราะว่าออกมาเป็นคนธรรมดาก็กลัวว่ามันจะแบบโจ่งแจ้งอล่างชางไปหน่อยถ้าใส่ต่างหูใหญ่มาเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่เรากินข้าวกันที่หลังอีกทีนึงแล้วกันนะคะ เข้ามาในห้างแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปกินไก่ทอดเกาหลีเชดโด กัน นี่ครับผมเผลอแป๊บเดียวของเต็มโต๊ะ ทั้งชาทั้งโดนัทได้เสื้อมาหนึ่งตัวอย่างรวดเร็ว อันนู้นข้าวไก่ ส่วนนี้ไก่ทอดเฉยๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินกันแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนดู ไทยเดนมาร์กแบบใหม่ห่อใหญ่มาก ตั้งไม่ได้ต้องถือไว้ตลอดปล่อยแล้วเดี๋ยวล้ม เรียบร้อยค่ะทุกคนกินข้าวช้อปปิ้งที่กาดสวนแก้วเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะเดินช็อปเพลินจนลืมถ่ายเลยมีร้านทุกอย่าง 20 บาท เราเหมากระถางต้นไม้มา เท่าไหร่อะ8 อันแล้วก็ได้โบกับยางมัดผมน่ารักนะนี่ยางมัดผมน้องหมาน่ารักมากในราคา 20 บาทเท่านั้นนะคะโบอันนี้น่ารักเหมือนกันอันนี้ก็ราคา 20 บาทแล้วยังมีอีกร้านหนึ่งที่ซื้อมาเหมือน The Strawberry Lover หรือ Lover Strawberry อะไรสักอย่างนั่นแหละก็ได้อันนี้มา 2 อันเป็นที่คาดผมเวลาจะอาบน้ำแต่งหน้าอะไรอย่างนี้รูปน้องเป็ดแก้มแดง กับอีกอันนึงดัมโบ้ น่ารักมากถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นไอเปิดกรุของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะไอมีของกระจุกกระจิกเยอะมากตอนนี้อาจจะได้กลับไปงีบหลับจริงๆละแล้วเดี๋ยวเราวับไปเจอกันกลางคืนคืนนี้เลยแล้วกันเนาะ มาสู่ช่วงเย็นของอายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอายจะแต่งหน้าเติมหน้าให้แบบจัดหนักจัดเต็มให้สมกับการเป็นงานร้องเพลงยามกลางคืนนะคะ เดี๋ยวอายจะรวดแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านเลยดีกว่าเนาะ ไป เรียบร้อยค่ะลุคงานกลางคืนในวันนี้โฉบเฉี่ยวมั้งแล้วดูปะ <laughs> ใส่สีทองทองเข้าไปอะไรเงี้ย แต่ตาเราขนตาเรายังไม่แบบปรึงปรังสะพรึงสะพรังมากใช่ปะเรามี item นี้มานำเสนอสำหรับคนที่ติดขนตาปลอมแบบกาวไม่เป็น อันเนี้ยเป็นขนตาปลอมแม่เหล็กจากพี่ไอตา จะบอกว่ามันดีมาก ติดง่ายเลยนะคะทุกคน อันนี้ไอใช้มาสักพักแล้ว ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะติดให้ดูว่ามันติดง่ายแค่ไหน เราแค่เล็งแล้วก็ติดเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ easy มากง่ายมาก เดี๋ยวไอทำผมใส่ต่างหู แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน Day One เชียงใหม่กันเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ไอถึงร้าน Day One แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนจำพี่เบสได้หรือเปล่า มือคาฮองที่ไปกับไอตอนไป The Voice และไอสไตล์นั่นเอง
โอ
ไปย้อน้ดูคลิปได้นะ จะบอกว่าตอนนั้นลุงใส่สีชมพู
เออไม่ที่ใส่เพราะไอเนี้ย มันบอกว่าอยากได้หลายๆสี
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเล่นประมาณ3 ทุ่มเนาะ แล้วก็ช่วงดึกลุงอยู่แจมหรือปะ
ก็อยู่นะ เดี๋ยวรอฟังหลายๆคน เอ้ย อย่าลืมอย่างหนึ่งที่ร้านเนี้ย feel ดนตรีดีมาก จริงๆ อย่างน้องๆที่เล่นอยู่ข้างในก็ feel ดีมาก ต้องลองมาครับ ร้านอะไรนะ
Day One
เออเดวัน
ตั้งอยู่ข้างๆโลตัสคำเที่ยงเชียงใหม่นะคะ เจอโลตัสคำเที่ยงปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย เจอเลยร้านไฟสีม่วงๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เออใช่ เนี่ยไม่ต้องคิดว่าจะมาเมาอ่ะเรามาเสพดนตรีอ่ะ
เออ
ตั้งเป้าว่ามาเสพดนตรีมาหาแบบ inspiration ในการแบบจะทำงานในวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย เรามาเสพที่ร้านอย่างเงี้ย
เออ ใช่เพราะว่า
ผมว่าชิลมาก
ร้านเนี้ยนักดนตรีส่วนใหญ่แบบเหมือนเป็นระดับอาจารย์บ้างหรือผ่านเวทีประกวดอะไรอย่างเงี้ยแบบมีชื่อเสียงเลยระดับหนึ่งยังไงแวะกันมาได้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ทุกวันมีดนตรีทุกวัน
แล้ว มีศิลปินบางคนหาตัวยากมากบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ที่นี่แบบคว้านหาแบบทั่วเชี่
เออ ใช่ ใช
ยงใหม่มามีแจมด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
มีแจมแบบอยากเล่นอยากแจมอยากมาร้องมาอยากมาแสดงออกความสามารถติดต่อที่ร้านได้เลยที่ร้านเขา
อืม อืม
open นะครับ
เออ ที่สำคัญอาหารอร่อยมาก
วันนั้นผมมาลองคอหมูย่างอร่อยอร่อย
อร่อยมากจริง
ไม่แพงด้วยไม่แพงด้วยนะครับ
ยังไงแวะมานะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนที่พวกเราเล่นดนตรีแล้วก็แจมกันละกันเนาะ
อย่า yeah.
อย่า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับวันวุ่นๆในวันเสาร์ของอายนะคะ ยังไงอย่าลืมมานะคะ ร้านเดวันเชียงใหม่ข้างๆกาดคำเที่ยง รับรองดนตรีดีอาหารอร่อย สนุกมากๆเลย เดี๋ยวอายขอตัวกลับบ้านไปนอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้เราจะได้ไปร้องที่ร้านเดวันเชียงใหม่นะคะ วันเสาร์ใครเหงาเชิญมาม่วนซื่นกันเบาๆที่เดวันเชียงใหม่ แล้วดู รูปอายดีทุกคน ดูรูปอาย โอ้ยใจร้ายมากเลยอะแต่ยังไงก็แวะมาเจอกันได้นะคะ ตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ